สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะคะ พบกันกับช่องTAN Traveler คนเดินทางนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูหลังบ้านของเรานะคะ ว่าทิวลิปของเรายังอยู่หรือตายนะคะ เพราะว่าเมื่อ2 วันที่แล้วมีหิมะตกนะคะ และเราจะแนะนำให้รู้จักกับนางแบบคนใหม่ของเราว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นางแบบสูงโปร่งจมูกโด่งเขียวจั๊วไปติดตามกัน และแล้วเราก็มาถึงหลังบ้านแล้วนะคะ เราก็มาเห็นทิวลิปยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่เราเห็นอะไรมาขุดคุ้ยมัน สงสัยจะเป็นเจ้าที่นะคะ เจ้าที่นะไม่ใช่ศาลพระภูมินะคะ เป็นหนูหรือ hedgehog นั่นเอง สงสัยจะเป็น hedgehog มาขุดคุ้ย ถ้าเป็นศาลพระภูมิก็ดีนะคะ จะขอหวยค่ะ จะได้รวยๆสักที มีทิวลิปขึ้นอีกมากมายกำลังขึ้นอีกมากมาย เราก็มาติดตามดูว่าทิวลิปของเรายังมีชีวิตอยู่ แต่ที่สงสัยคือ มีอะไรขุดคุ้ยไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าอะไรมาขุดคุ้ยตรงนี้ จะเห็นหวยหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูก่อน โอ้ my god สงสัย นี่แหละ สงสัยจะเป็น hedgehog ที่ตัวมันเป็นน้ำหนามเยอะๆนะคะ แล้วก็จะมีทางนี้ขึ้นอีกเยอะแยะเลยท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ ว่าขึ้นอีกมากมายขนาดไหนนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะกำลังขึ้นอีกเยอะมากมาย แล้วทางนี้ก็มีปะเลาะปะและขึ้นมาอีก ยังไม่ตายนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ อีกไม่งามนานก็จะงามเหลือล้นนะคะ สวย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 ขอบใจมากนะคะ ที่เจ้าที่ไม่มาทำลายมัน แล้วเราก็จะได้เห็นว่า อาทิตย์หน้ามันจะถึงไหนแล้วว่าจะโตขนาดไหน หรือจะทนต้านทานกับหิมะไม่ไหวนะคะ เราก็จะได้เห็นว่าตรงนี้จะเป็นทุ่งทิวลิปของเมืองทุ่งกุลานั่นเองนะคะ จะขอบอกท่านผู้ชมไว้นะคะว่าตัวเราเองเป็นคนทุ่งกุลา แต่ก็ยังภูมิใจที่ได้มาเห็นทิวลิปตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเดินมาเบิ่งนำกันเด้อทิวลิปอยู่นี่เด้อค่ะเด้อมาเห็นมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราก็จะไปดูนางแบบของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงต่อไปไปดูค่ะ นี้ก็คือนางแบบของเรานะคะ สูงโปร่งจมูกโด่งเขียวจั๊วะนะคะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วจะซีดกันหมดนะคะ อะไรรู้ไหมคะ ต้นพริกนั่นเอง ต้นพริกค่ะ สูงไหมคะ สูงโปร่ง สูงโปร่ง จมูกโด่งเขียวจั๊วะนะคะ เกือบจะถึงหลังคาเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเราได้ปลูกแล้วก็ เก็บมาไว้ในบ้านช่วงหน้าฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวเรากลัวเขาจะตาย ก็เก็บมาไว้ในบ้าน ปีหน้าจะได้งามกว่าเดิม พอปีหน้าออกลูกมา พอปีหน้า ถึงหน้า summer ก็จะเป็นดอกเลย จะไม่ต้องเริ่มต้นแต่เล็กๆนะคะ เราจะพยายามรักษาต้นไว้ปีนี้ให้ผ่านถึงปีหน้าได้ พอปีหน้ามาก็จะเป็นลูกเป็นดอกออกมาเลยนะคะ ต้นนี้คือใบขึ้นช่ายหรือใบตั้งโอบ้านเรานั่นเองนะคะ ตรงนั้นคือว่านหางจระเข้นะคะ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ กลัวจะฟาดหางใส่นางแบบของเราหัก เราก็ต้องระวัง นางแบบก็ต้องระวังหน่อยนะคะ สูงสูงขนาดนี้ เดี๋ยวจะโดนหางจระเข้แล้วจะยุ่งเลยนะคะ ว่าเธอสวยขนาดไหน แล้วปีหน้าว่าจะมีลูกดกขนาดไหน ท่านผู้ชมรอดูนะคะ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกช็อตนะคะว่านางโตขนาดไหน นางหุ่นดีขนาดไหน โอเคนะคะ วันนี้จะได้ไปทำงานได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่องของ TAN Traveler คนเดินทางด้วยนะคะ เจอกันมื้ออื่นเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ